เอาไม้ลูกม่วงน้ำมูลนั่นล่ะเฮ็ด
อ่ะสวัสดีค่ะ
กบมาใส่เอา
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ พี่ป้านาอา เอฟ ซี แฟนคลับ แม่ครัวสู้ขู่สุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา เมื่อนี้แม่ครัวได้นัดหมายแล้วว่า จะมาเปิดดวงให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเฮาเนาะค่ะ สำหรับผู้ถวายน้ำ หรือว่า สิเป็นน้ำหรือว่าสิเป็นกาแฟแม่ครัวจัดมา เพราะว่าคันถวายน้ำทั้งหมดกะกาแฟปูกะสำหรับ การก่อสร้างก็ต้องใส่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เพราะว่าการก่อสร้างก็ต้องใส่กาแฟหรือว่าน้ำดื่ม หรือว่าเอ็มร้อยอีหยังก็ตามเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับผู้เฮ็ดโค้ง ที่ศาลาสันเข่าศาลาอเจาะหน่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับน้ำดื่มหรือว่ากาแฟแม่ครัวกะจัดลงมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะค่ะ มาเบิ่งรายชื่อ ขันสิเปิดดวงเนาะค่ะพี่น้อง รายชื่อผู้ อ่าบริจาคน้ำหรือว่าอ่าสร้างโรงครัวเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง คุณละดา สโรธร น้ำดื่ม หนึ่งร้อยบาท จันตยาคุณจันตยา เบ้ามีถวายน้ำสองร้อยบาท คุณนพรัตน์หนึ่งร้อยบาท คุณเพนสี คุณเพนสีนี ภูพันธ์สร้างโรงครัวห้าร้อยบาท แล้วก็มีรายชื่อผู้ที่เปิดดวงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ที่เปิดดวงแล้วก็ร่วมสร้างโรงครัวนำกัน นี่ค่ะพี่น้อง รายชื่อแม่ครัวสิบ่ให้เห็นวันเดือนปีเกิดปันใดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเป็นการที่ความปลอดภัยของเราเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาแต่ชื่อนามสกุลออกไปวันเดือนปีเกิดแม่ครัวเขียนลงอยู่ด้านละอ่า หยับมานี่จักหน่อยค่ะพี่น้อง แม่ครัวก็บ่อยากให้เห็น วันเดือนปีเกิดปันใดเนาะค่ะเพื่อความปลอดภัยของเรา สำหรับน้ำดื่ม หรือว่า อ่ากาแฟ แม่ครัวก็จัดลงมาแล้วเนาะค่ะสาธุ อ่ะนี่คือขันเปิดดวงแล้วก็ร่วม ทำโรงครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ สำหรับน้ำแม่ครัวก็จัดลงมาแล้วเรียบร้อย รอบัดนี้ มาดูตัวเลขของปู่สี่สิบเนาะค่ะ มี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาหลายปันได้แม่ครัวสิไป ตามตัวเลขของปู่สี่สิบให้แน่ มาแล้วค่ะพี่น้องมาแล้ว ตัวเลขของปู่สี่สิบงวดที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลักสิบไปอยู่หลักหน่วยหลักหน่วย เอาเอาเอา หลักหน่วยสามกับสี่หลักสิบศูนย์กับเก้า อ่าแม่ครัวสิพาไปเบิง นี่ค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมา ให้สามหลักหน่วยไปอยู่หลักสิบล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาสำหรับผู้เป็นแฟนคลับของปู กับพ่อสิรู้ว่าให้ ให้ล่างขึ้นบนให้บนลงล่างหาล่างเทียกระจับหลักหน่วยผิดเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะมาส้มกันต่องวดพร้อมกับเปิดดวงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ รายชื่อก็จะอยู่ในที่เปิดดวงพร้อมกัน รอแม่ครัวสิพาไปกราบนมัสการปู่พร้อมกันเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพร
อ่ะพี่น้องเอาตั้งมกตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อสำหรับผู้ถวายน้ำหรือว่าน้ำชากาแฟพร้อมกันกับแม่ครัวเนาะค่ะ อาลากาอ่ะผู้เปิดดวงอ่ะตั้งจิตอธิษฐานเอาแม่ครัวกสิพา ว่าเปิดดวง สาธุ อิมินาสกาเลนะ ทังพุทธังอภิภูสยามะ อิมินาสกาเลนะ ทังธัมมังอภิภูสยามะ อิมินาสกาเลนะทังสังฆังอภิภูสยามะ สาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาปิปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุดาเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเดนะสุขติงยันติ สีเดนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเดนะนิพุติงยันติตัสมาสิลวิโสทะเย
สาธุ สาธุ
ต่อไปกล่าวคำขอคำมาปรัตนาไตรบิดามารดาแผ่เมตตาเจ้าของแผ่เมตตาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ว่าตามพุทธรูเป
พุทธารูเป
ธัมมรูเป
ธัมมรูเป
สังฆรูเป
สังฆรูเป
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตัง
ทวารตเยนกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมัตตุโนพันเต
ขมตุโนพันเต
มาตาปิตุเร
มาตาปิตุเร
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตัง
ทวารตเยนกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมัตตุโนพันเต
ขมตุโนพันเต
อาจาริเยปมาเทนะ
อาจาริเยปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตัง
ทวารตเยนกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมัตตุโนพันเต
ขมตุโนพันเต
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ผิดไปด้วยกายก็ด
ผิดไปด้วยกายก็ดี
ี ด้วยวาจาก็ด
ด้วียวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ด
ด้วยใจก็ดี
ี เจตนาก็ด
เจตีนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ด
ไม่เจตนาก็ดี
ี ต่อหน้าก็ด
ต่อหน้าก็ดี
ี ลับหลังก็ด
ลับหีลังก็ดี
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นการบัดนี้เป็นต้นไป
สิ้นการบัดนี้เป็นต้นไป
อุกาสะ
อุกาสะ
วันทามิพันเต
วันทานิพันเต
สัพพัง
สัพพัง
อปาราทัง
อปราทัง
คัมมะคัมเมพันเต
ขมะคะเมพันเต
มายากตัง
มายากตัง
ปุญญัง
บุญยัง
สามินา
สามินา
อนุโมทิตพัง
อนุโมทิตพัง
สามินากตัง
สามินากตัง
ปุญญังไมหัง
บุญยังไมหัง
ทาตพัง
คาตพัง
สาธุ
สาธุ
อหังสุขิโตโหเม
อหังสุขิโตโหมิ
นิทุโขโหเม
นิทุโขโหมิ
อเวโรโหเม
อเวโรโหมิ
อัพยาปโชโหเม
อภยาปโชโหมิ
สุขีอัตตนัง
สุขีอัตนัง
ปาริหาราเม
ปริหารามิ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนท
ทีุ่เป็นเพื่อนทุกข์
กข์ เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เก็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวราโหนต
อเวราโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย
อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย
อัพยาปชาโหนตุ
อัพยาปชาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อเนคาโหนตุ
อเนคาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถ
จงิเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตนังปาทิหารันตุ
สุขีอัตนังปริหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถ
รักิษาตนให้พ้นจากพิษภัยทั้งสิ้นเถิด
ด สักขิกาเมจารุเปเกเดสิกรตเตจันตริเกวิมาเนทิเประเตจาคาร่วมกันประกอบพิธีเพื่อเปิดประตูแห่งโชคลาภสู่ความมั่งคั่งสู่ความสำเร็จในการต่อไปโดยที่บอกชื่อนามสกุลของไปของมัน
บอกชื่อนามสกุลของไผของมันเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี
ขอบคุณครับตั้งการวัตถุกุปปะตาดัตไตกุกตุจิกุปะปะตะไตกุเตปะกุติปุจินากุตปะกุตะตะตะติกีศูนย์ต่อไปปะโยตุมะจะเดเจจุบิติเตเตจะอุกาปิดีกอกอาตือ ว่าตามพุทธังบังเกิด
ว่าตามเด้อพี่น้อง พุทธังบังเกิด
เปิดโลกทะอรหัง
เปิดโลกทะอรหัง
ธัมมังบังเกิด
ธัมมังบังเกิด
เปิดโลกทะอรหัง
เปิดโลกทะอรหัง
สังฆังบังเกิด
สังฆังบังเกิด
เปิดโลกทะอรหัง
เปิดโลกทะอรหัง
อหังจิงนะโค
อหังจิงนะโข
มายาปิโว
มายาปิโว
เอหิเอถา
เอหิเอทะ
มนุสสา
มนุสสา
อิทธิปุริโส
อิทธิปุริโส
ราชาโน
ราชาโน
พมปะเดสันตัง
พมมาปริสันตัง
ปิยกัตตยัง
ปิยากัตตยัง
อาจาริโย
อาจาริโย
กะเรสัทธา
ปริสัทธะ
ปิยังมะมะ
ปิยังมะมะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยะวันติปนังสะตนังกัจจมิตุติยัมปิพุทธังกายวัตนังเตจิวิตังยะวันติปนังสะตนังกัจจมิตุติยัมปิธัมมังกายวัตนังเตจิวิตัง ยะวันติปนังสะตนังกัจจมิตุติยัมปิสังฆังกายวัตนัง
อ่ะพี่น้องอธิษฐานจิตเอาเด้อค่ะอยากได้สิ่งใด
สัพพติชาวินาทุติโบปมาจมะหาเทวสพเพจักขปรายันติปมาจมะหาเทวะอภิตปะภวันตุเม มะหาปุญโยมะหาลาภปวันตุเมมิติภาหุอาติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิรตโยวิทโกนายัง วิราตุสวิรตาสิวิรตาสวิระอิติโยพุทธัสสะมาตินะโมพุทธัสสะสวะอุสัมปติจามิ เต็งเต็งปะปะอาอาเตเดยัตติมิตังอวมังกาดัจโยจามานาปสกุณัสสะตปะปะโหตุสุปินังอกันตัง พุทธานุปเวนะเวนัสเมตุยันตุเดมิตังอวมังกาดัจโยจามานาปสกุณัสสะตปะปะโหตุสุปินังอกันตัง ธัมมนุปเวนะเวนัสเมตุยันตุเดมิตังอวมังกาดัจโยจามานาปสกุณัสสะตปะปะโหตุสุปินังอกันตัง สังฆานุปเวนะเวนัสเมตุเจยสติตังนังนปังสติปกายัง สุขังปันตังเจดีอายุจวันโนจโภคังวุติจิยสวสตาวสาจะอายุจชีวสิทธิภวันตุติภวตุสัพพมังคลังรักันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสติภวตุเตตุ
เอาค่ะกล่าวทำถวายท่านพร้อมกันกับปูปูสิผ้าเบาเด้อค่ะพี่น้อง
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมายังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาต
ปุฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
กัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทินันจา
อาทินันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กาดกตานัง
ยาดกตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับของที่เป็นบริวาร
กับของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งห้ลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
ตลอดกาลนานเท
ตลอดิกาลและนานเทอญ
ด สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ ขอบคุณทานี้อ่ะพี่น้อง หลังจากที่ถวาย อ่ะน้ำหรือว่า อ่า กาแฟ เคียงบริวารที่อ่าไทเฮามาถวายปูเนาะค่ะอ่าสังฆทาน ปูผ้าถวายแล้วเรียบร้อยมาตามตัวเลขแนวทางเนาะค่ะบัดนี้ มาดูตัวเลขแนวทางของปูเนาะค่ะพี่น้อง
งวดที่แล้วหลุด
งวดที่แล้วหลุด
งวดฟาดไปหั่น
เข่า
จาก ให้ล่างเป็นบน
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาเฮา เฮาเลยเอาตัวที่มันหลุด ล่างหลุดขึ้นบนเฮาบ่ปล่อยสูตรนี่นี่ตัวนี้
ค่ะปู
นี่ตัวนี้
มีชุดบ่ปล่อยอยู่บ่ปู
นี่ตัวสูตรเฮาบ่ปล่อยว่ามันหลายตัวมันจะเป็นสิบสองคู่
ค่ะ เอาสูตรเต็มเลยเด้อปูบัดนี้
มันมันจะมีสิบสองชุดเห็นบ่
ค่ะ
กันเฮากันเฮาเอาสูตรเต็มมัน ก็ให้เทียบเบิ่งเงินเนี่ย
ค่ะปู
มันบ่เข้ากันกับงวดมึงใดหั่นนั่น
ค่ะ
มันมีเก้าสามศูนย์สามศูนย์สี่เก้าสี่เห็นไหม
แม่นปู
มันบ่เข้ากันมันเข้ากันแต่ตัวนี้มันเป็นสามเก้ามันมา
ค่ะ
มันจะมีสามแปดสามเก้าใช่ไหม
ค่ะ นั่นเดี๋ยวมีสามแปดอยู่ที่เนาะปูเนาะ
การเฮาปล่อยล่างมันก็เป็นบนคือเก่าเนี่ยกันมันเฮาเอาแต่ในวงกลม สองชุดนี่
ค่ะปู
นี่หลักสิบมัน
ค่ะ
นี่หลักหน่วยจะว่าเฮาเน้นศูนย์เห็นบ่
ค่ะ
ปกติมันที่สองกับสามเป็นหลักสิบสินะ
ค่ะปู
หลักหน่วยจะมีอยู่สี่ตัวสามสี่สิบสอง
ค่ะ
เฮาวานบ่เข้ากันเฮาเรียกก็สุดหน่อยๆนั่น วัดดวงเบิ่ง
เอาเอาสูตรเต็มเลยนะปูบาดนี่
มันจะมีสองหนึ่งสามแปดนั่นวะ
เมียน
กันเฮาปล่อยจะปล่อยในวงกลม้นี่
โอ ยเนาะ
นี่ ฝันดีดีนี่เอาเอาศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งไปใส่ในถุงไว้จะวันฝันได้เลขดีฝันดี
บ่ บ่บ่บ่ปูเอาสูตรเต็มรถบาทเดี๋ยวปูจังไปเรียกวงกลมให้พี่น้อง เอฟ ซี ให้เพิ่นจัดสูตรเต็มสิบสองตัวบ่หลายดอกปู
เฮาสิเอาสุดนี่ ตัวนี้มันมันก็รุดคือกันกันเฮาเอามันคือมาเข้าสองหนึ่งนั่นมัน
ค่ะ
นี่กันเฮาตั้งสิมันสิเป็นสิบสองสุด
ค่ะปู
นี่ตัวนี้มัน สี่เก้าหนึ่งนี่มันว่า
ค่ะ
มันเรียนขึ้นบนตัวนี้ลงมา
ค่ะปู
มันเฮาสิเอาสุดนี่ล่ะหลักสิบนี่มันสิเป็นร้อยกว่างวดอันนี้เลขคำนวณเด้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออบ่แม่นบ่แม่นเลขอันนั้น
บ่แม่นเรียกฝัน
บ่แม่นเลขฝันเลขฝันก็มีงวดนี่
บ่แม่นบ่แม่นนางส่ง
บ่แม่นนางส่ง มันสิมีเลขฝันอยู่นี่เห็นบ่แต่งวดก่อนนี่นี่นี่ ฝันงวดก่อนนี่เด้
ได้ได้เอียงกับปูน
ไม่ไม่ออกเตี้ยนไหมเห็นบ่
เออว่าอันเออแม่นแม่น
สองพันห้าร้อยสิบสองเห็นบ่
แม่น
นี่ แต่แม่เฮาปล่อยมันสิเป็น หนึ่งสอง กับห้าห้าเห็นว่าอายุ งวดนี้ฝันได้แล้ว
ฝันว่า
งวดนี้มันจะเป็นสองสี่เก้าห้า กับเจ็ดสองแม่น
รอบนี้นะ เลขฝันปู
อันที่บอกให้ไปถามว่าเราเกิดพศใดนะพศสิบสอง
ค่ะ โอ
มันออกสองหนึ่ง
้ โอ้ บัดนี้ฝันว่าเอียงเกาะ
นี่ของงวดก่อนเนี่ยมันจะเป็นสองห้าหนึ่งสอง
ค่ะ
วันนี้ฝันว่าผู้ที่เพิ่นผูกคอตายนะอยู่หงโมงนะ
ค่ะค่ะ
มันมาเล่นน้ำมันบ่
ค่ะ
มันมา เล่นน้ำถามเรื่องนั้นเรื่องนี้ล่ะ
ค่ะปู่
ยังวุ่นวุ่นไม่ไหวนี่ล่ะ
<laughs>
มันเลยโทษถามเพิ่นว่านนี่เพิ่นว่าสองสี่เก้าห้าเปอร์เซ็นต์พศเพิ่นเกิด
อืมเอาเรียกฝันปูกันเด้อเขียนก่อน
เพิ่นตาย เห็นเด้อ
อย่า หนึ่ง ธันวาคม หกเจ็ด ปู่ สี่ศูนย์ฝัน อืม ฝันเด้อพี่น้องเด้อฝันเด้อ ฝันสองสี่ เก้าห้า เอาไปเลขสองตัวไปเลยอ่ะ
งวดก่อนมันจะเป็น
เรียบร้อย
สองห้า หนึ่งสอง
ค่ะ
พศเพิ่น
โอ้ยพ่อสอผู้อันผู้อันไม่ไม่ออกเตี้ยเนาะ
เออเออ เออไม่ออกเตี้ยแหมผู้เพิ่นอันไปแห่บุญพระเวทแล้วเพิ่นไป
ค่ะเออมันเป็นล่มเออ
ตายค่ากระบวนแห่ก็เจ้านั่นแหม
ค่ะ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 
เออ เพิ่น
เอาเรียกฝันได้แล้วพี่น้อง
งวด งวดนี้ผู้เพิ่นผูกคอตายนี่ล่ะ
ค่ะ
เออเพิ่นเกิดสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าอายุเพิ่นเจ็ดสิบสองปี
เนี่ยมีเกตสองอีกพี่น้องเดี๋ยวเกตสองอายุเจ็ดสิบสอง
อ่า มีเท่านั้น
อ่าสามคู่
นี่เลขฝันเพิ่นได้นี่
แมนแมนค่ะ
งวดก่อนมันก็เข้าสามตัวเข้าสามตัวนี่ว่า สองห้าหนึ่งสองมันออกสองสองหนึ่งเนี่ยว่า
มันออก แมน
กับอายุห้าสิบห้า
ค่ะเอาบัตร
เพราะว่าเขาเล่น เลข
รอบ
เลขเลขฝันที่ก็จะว่าเอา หกไปใส่หลักหน่วยบ่มีจักตัว
มันมีจักตัว
เออมันมีตัวรุ่นอยู่ส่วน
ค่ะ
ส่วนสูตรนี่เลขล่างมันมา
ค่ะปู
นี่มันจะเป็นจังซี่นี่ของงวดนี้ได้ เบิ่งดีๆได้
เอาเพื่อนหน่อยแก ลักสิบ
งวดก่อน หลักสิบมันจะเป็นศูนย์สองสาม
ค่ะ
หลักหน่วยจะเป็นหนึ่งห้าแปดเก้า
ค่ะ
นั่นละมันออก มันออกสามแปด
ออกสามแปด
มันงวดนี้มันจะเป็นสิบห้าชุดได้เนี่ยหลักสิบมันสามตัวเท่าไหร่
โอ้ยแม่ครัวสิเขียนสิบห้าชุดเต็มให้พี่น้อง เอฟ ซี โหลดดอก
แมนอันนี้คือหลักสิบ สามตัวหลักหน่วยห้าตัวมันเลยเป็นสิบห้าชุดงวดนี้สิบห้าชุดตรงล่างอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะปู
งวดก่อนมันก็สิบสองชุดตรงล่างอย่างเดียวเพราะว่าหลักสิบได้ได้สามตัว
บัดนี้ปูปูมาเน้น เก้าหนึ่งเก้าสามนี่บอกปู
แม่นนั่นน่ะตัวเน้นมันคือเขาเน้นหลักหน่วย
ค่ะ
หลักหน่วยมันหนึ่งกับสามสิไหม
ค่ะ เอาเดี๋ยวบัดนี้
มันจะเป็นหนึ่งสามห้าประมาณนี้ล่ะ
ค่ะ
ก็เลยเอาหนึ่งสามเก้าจังสิแม่
ค่ะปู
อันเฮาคัดแบบอันนี้แบบเดินยาวๆด้านนี้นะ
เดี๋ยว ค่ะปู
สถิติมันร้อยสิบงวดขึ้นทั้งหลักสิบหลักหน่วย
ค่ะปู
แต่ว่าเฮาว่ามันหลายตัวสิบสองสุดตรงนั้นมา
ค่ะ
นั่นละ
บอลรอบนี้แม่ครัวสิเขียนสิบห้าชุดเต็มให้พี่น้องเอฟ
เฮาก็เขียนแต่หลักสิบสิ
ซีเลย แมน
หลักสิบมัน
จัดรับสิบลักหน่วยตรงๆเลย
อันนี้หลักหน่วย นั่นละเฮามันเน้นแค่
ค่ะ
เก้าหนึ่งเก้าสาม ตัวกันก็คือห้าเก้าตรงกับเลขฝันพอดีเลย
ค่ะ ค่ะ ของสัตว์เดียว
หมดก่อนมันได้หนึ่งสองมันออกสองหนึ่งเนาะ
ค่ะปู
บอกให้ไปถามแต่ที่แรกแล้วมันจะว่าสิบสองสิบเอ็ดอยู่หั่น
<laughs>
พศสิบเอ็ดได้สิบสองเนี่ยเลย
เอา ปูปล่อยใจเด็กล่างก่อนบอกให้ยังไง
แม่นแต่เด็ก
บนว่าให้ตี
บนกะล่อจังน้อย้
เอ ย
เออมันจะหลายตัว
ก็โค้งสุดท้ายแล้ว
แม่น
เอาเดี๋ยวกระสันพี่น้อง เอฟ ซี แม่ครัวสิเขียนชุดเต็มให้พี่น้องเด้อ อ่ะขอบบุญขอบคุณค่ะปูเดี๋ยวสิพาไปสรุปอีกทีนึง
เฮงๆปังๆเด้อ
ค่ะเดี๋ยวสิพาไปสรุปอ่ะชุดเต็มเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
นี่ละ
เอาค่ะพี่น้อง มาสรุปน้ำกันบานี้ปูปล่อยออกมาแล้ว ล่างอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องล่างอย่างเดียวสิบห้าชุดเต็มล่างของปูแต่ว่าปูมีตัวเน้นให้อยู่เพราะว่าปล่อยไปบ่เต็มสูตรคันเต็มสูตรงวดเมื่อกี้นี่เข้าสามแปดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต่ว่าปูบอกว่ามีเลขฝันแล้วได้รอบนี่ฝันแล้ว ฝันเห็นผู้เพิ่นเสียตัวไปแล้วเนาะค่ะ เพิ่น อ่าพ่อสอเพิ่นเกิดสองสี่เก้าห้าอายุเพิ่นเจ็ดสิบสองปีว่าสั่น หวดเมื่อกี้ก็เกี่ยวกับอายุเด้พี่น้องกับพ่อสอเกิดก็ออกหนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้สองสองหนึ่งรอบรอบหวดเมื่อกี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเลขสูตรปูรุด รอบนี้ปูไฮมาสิบห้าชุดเต็มให้พี่น้องไปเรียกเอาเด้อค่ะล่างอย่างเดียวบ่ต้องขึ้นบนพี่น้อง สูตรเต็มของปูนี่มักจะ ออกอยู่พี่น้องบ่เป็นล่างล่างบ่เป็นบนเพราะว่า ล่างคือล่างบนคือบนของปูเด้อ จับคู่ให้มีตัวใดสิบห้าชุดเต็มมี ศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า ห้าหนึ่ง ห้าสามห้าเจ็ดห้าแปด เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าเจ็ดเก้าแปดและเก้าเก้าพร้อมกับห้าเก้าตัว ตัวเน้นมีตัวเน้นอยู่สามตัวและพี่น้องสามคู่คือเก้าหนึ่งเก้าสามและห้าเก้าอ่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลข ล่างชุดเต็มของปูสี่ศูนย์อ่ะ แคปหน้าจอไว้ให้พี่น้องโชคดีมีไส้สู้ขู่สู้คนให้เงินเต็มกระเป๋าพี่น้อง เอฟ ซี สู้ขู่สู้คนนะคะพี่น้องเด้ออ่ะพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีเด้อ